ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นทรงโมฮ็อคนะครับผมจะใช้เบอร์1ปรับฟันเป็น 1.5 นะครับผมขึ้นฐานทรงนะครับ ฐานทรงให้เราถ่ายขึ้นสูง ฟันแบตเตอรี่ชี้ฟ้าไปเลยนะครับถ่ายขึ้นสูงไปเลยนะครับผมโดยอย่าให้เกิดขอบนะครับถ่ายขึ้นสูงโดยอย่าให้เกิดขอบนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยแนวเส้นจะอยู่ติ่งหูบนนะครับผม แนวเส้นจะอยู่ติ่งหูบนนะครับ ให้เราไถ แนบแนบกับหนังศีรษะของลูกค้านะครับผม เห็นไหมครับไถแล้วโค้งหน่อยนะครับผมไถแล้วโค้งเชื่อม กับ แนวผมหลังใบหูนะครับผม ไถโค้งสะบัดข้อมือออกนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดขอบนะครับผมเพราะว่า ทรงโมฮ็อคเนี่ยมันจะต้องเชื่อมกัน slope ขึ้นไปด้านบนเหมือนจั่วบ้านนะครับผมแหลมๆข้างบนเนาะ ขั้นตอนต่อมานะครับผมจะปรับฟันเป็นเบอร์1นะครับผมไถตีนผมขึ้นไปกึ่งกลางระหว่าง 1.5 นะครับผม ให้เราไถแนบๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีสะบัดข้อมือไปด้วยนะครับผม อาศัยไถย้ำๆนะครับเพื่อให้เส้นผมเนี่ยมันขาดเท่ากันนะครับผมเงาจะได้เห็นเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ ให้เราไถตามแนวผมนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะผมจะใช้กันขอบตัวเล็กนะครับผม กัน ให้เกิดรูปทรงนะครับที่สวยงามให้เกิดรูปทรงโค้งนะครับผม ไม่เอาตรงแบบคลิปเมื่อกี้นะครับผมคลิปเมื่อกี้ตรงเนี่ยมัน จะดูไม่สวยงามนะครับเห็นไหมโค้งแบบนี้เนี่ยโอเคนะครับผม เพราะว่ามาตรฐานของช่างไทยก็คือว่า จะกันเป็น รูปทรงโค้งแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจแบตเตอรี่นะครับก็สามารถที่จะ inbox หรือว่า ทักไลน์เข้ามา สั่งกันได้นะครับผม เห็นไหมครับว่ามันจะมีลักษณะโค้งและรอยกันเนี่ยมันจะเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวกันอย่างสวยงามนะครับผม ทรงนี้เนี่ย ถ้าการสวยนะครับทรงนี้มันก็จะเด่นนะครับมันก็จะลอยเด่นนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมจะใช้เบอร์ 0.5 เก็บตีนผมนะครับแล้วก็ สลับกับการปรับฟันเป็นเบอร์0นะครับสะบัดขึ้นไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เกิดความนวลของจอนะครับ จากนั้นผมก็จะเก็บ ข้างบนด้วยหวีใหญ่นะครับ การเก็บข้างบนให้เราเก็บขึ้นไปนะครับ ลักษณะเหมือนจั่วบ้านนะครับผม ให้เราวางหวีในลักษณะนั้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไล่ไล่ไล่เป็นช่อไปนะครับ เป็น step ไปเลยนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับผม หวีสอดนะครับ วางหวีในลักษณะนี้ หวีสอดแล้วก็ไล่ขึ้นไป เพื่อให้เกิดรูปทรงเหมือนจั่วบ้านนะครับ จริงๆทรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะเส้นผมที่เป็น รูปทรงอย่างนี้แล้วเนี่ยมันง่ายนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาดัด ผมด้านบนให้มันชี้ให้มันตั้งนะครับผม แต่ถ้าเป็นเส้นผมที่เป็นเส้นผมที่นอนเนี่ย เราจะต้องใช้ไดร์เป่าหรือ จะต้องฉีดน้ำเพื่อให้ ทำให้เกิดรูปทรงที่ตั้งขึ้นนะครับผมก็ มันขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมด้วยนะครับ อันนี้ก็เก็บไล่เก็บขอบ นะครับผม เรา ทรงโมฮ็อคเนี่ย จะไม่มีขอบนะครับ มันจะ slope กันตั้งแต่ฐานครับ slope โง้มขึ้นไปนะครับ จนถึงยอดของปลายแหลมๆนะครับผม มันจะไม่มีขอบนะครับ ข้างๆนะครับผม พยายามเก็บให้ นวลเนียนกันนะครับผม ให้กลืนกันนะ แล้วก็สอดหวี ข้างหน้านะครับ ตัด เส้นผมออกเพื่อ ให้ไปรับ กับ เส้นผมที่ตั้งด้านบนนะครับผม เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ เกิดเป็นรูปทรงของทรงโมฮ็อคแล้วนะครับ ส่วนการกันนะครับผม อย่ากันเข้าไปลึกมากนะครับผม เห็นไหมอย่างคลิปเมื่อกี้เนี่ย ลูกค้าก็จะพูดมานะ ว่ากันเข้าไปลึกจนเกินไปนะครับ ถึงลูกค้าจะมีหนังศีรษะมีหน้าผากที่กว้างนะครับ แต่เราก็ต้องกันแค่ไหล่ผมนะครับผม ถ้าเรายิ่งกันเข้าไปลึก ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ต้องกันเข้าไปอีก กันเข้าไปอีก มันก็จะ ทำให้หน้าผากของลูกค้าเนี่ยกว้างขึ้นมาอีกนะครับผม ตอนนี้ก็ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ